เราจะมาวิธีการวัดหาขั้วสามขั้วนี้นะของเกจวัดอุณหภูมินะ อันดับแรกปรับมิเตอร์ไป R คูณหนึ่ง จับสิ แตะ ปรับ R คูณหนึ่ง zero โอห์มและจัดให้เข็มตรงศูนย์ ตรงศูนย์แล้วนะครับ สีดำสีแดงแตกกันเข็มตรงศูนย์ จากนั้นมาวัดนะเราก็ไปดูที่เกจวัดอุณหภูมิอยู่ไหนตัว C ตัว H อยู่ไหนชี้
นี่ครับ
พลิกมาด้านหลัง มาหาขั้ว ไอ จี ก่อน ไอ จี บวก นี่ ไอ จี บวกจิ้มเข้าไป แล้วเราก็วัดรูดเลย หามันขึ้นก็เข็มจะตีเข้าศูนย์นะครับ อ่าทีนี้ไม่มี ไม่มีไม่มี แต่นั่นนะ อ่านี่ครับไอจีบวกได้แล้ว นี่เข็มตีก็หาศูนย์เห็นไหมครับ อ่าแต่เราวัดเรารูดเลยมันไม่อยู่ปลั๊กไหนอย่าปลั๊กที่มันขึ้นกับเข็มตีก็หาศูนย์ต่อไป หาขั้วทียูบวก ก็รูดเลย ดูที่เข็มมิเตอร์อย่างเดียวมันไม่ขึ้นก็อย่าไปสนใจมัน อ่าปึ๊บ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 มาเริ่มมาแล้ว นี่ตีก็หาศูนย์เครื่อง
สองอยู่ห่าง
ก็ยังได้แล้วทียู บวกต่อไปหากาว กาวก็รูดนี่ นี่ได้แล้ว ได้ครบสามขั้วเราก็ไปต่อวงจรตามรูปนะ ยากไหม
ไม่ยากครับ
เออเอาโอเคคลิปนี้สั้นๆไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ